อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับโปรไฟล์ของ TikTok นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจที่จะเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เอาไปไลฟ์สดนะครับทำตามผมได้เลยเลยอ่าอย่างแรกให้ทุกคนนะครับมาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะครับอ่าเมื่อกดลิงก์ด้านล่างมาปุ๊บนะครับให้ทุกคนนะครับกดคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ เขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลนะครับ รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ทุกคนก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้นะครับ เมื่อกรอกครบแล้วนะครับ อ่า แล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลย แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกนะครับ ก็สามารถล็อกอินด้วย อ่า บัญชี Gmail นะครับ หรือว่า Google นั่นเองนะครับ กดเข้าไปก็เลือกอีเมลของเราได้เลยนะครับเนาะในการล็อกอินนะครับ อ่า หลังจากสมัครกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงชื่อใช้งานเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ลงชื่อใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยนะครับอ่าหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี อ่า Telegram Twitter นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับ มีให้เลือกใช้งานนะครับเนาะอ่าสามารถอ่านได้เลยนะครับ ว่าเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับเนาะเขาจะเขียนบอกอยู่หมดหมดเลยนะครับเนาะอาจจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ เพิ่มยอดไลค์นะครับ คนเข้ากลุ่มรีวิวนะครับ หรือว่าคนดูไลฟ์สดนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ อ่า แล้วผมก็จะเลือกไปในหัวข้อนะครับของ TikTok นะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้นะ อ่า แล้วเจอหัวข้อบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการเรทราคาประมาณไหนอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเลย แล้วก็จะมีตัวรับประกันไม่รับประกันนะครับ อ่านกันดีๆเลย อ่าผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะ อ่าแล้วเจอหัวข้อหมายเหตุนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อนนะครับ เพราะตรงนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเนาะอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับ ที่เปิดสาธารณะไว้ด้วยนะครับเนาะอ่าทำการกรอบลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วไปวางได้เลย แล้วเจอหัวข้อปริมาณนี้คือปริมาณนะครับ ยอดผู้ติดตามแฟนเพจอ่ายอดผู้ติดตามเป็นตัวโปรไฟล์ TikTok เนาะที่เราจะเพิ่มกันไปนะครับ อ่าเราก็ใส่ไปเลยนะครับในหัวข้อปริมาณนะครับ ผมก็ใส่ไปสัก อ่าเป็นสักยี่สิบละกันนะครับเนาะขั้นต่ำของเขาอยู่ที่สิบเนาะผมก็ใส่มายี่สิบอ่าพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อได้เลย อ่าตัวระบบก็จะเขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เนาะเราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นนะครับอ่าหลังจากการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถมาดูผลการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานนะครับ ว่าเวลาจะแจ้งแจ้งยังไงเนาะอ่าแล้วก็จะมีหัวข้อนะวันที่และเวลานะครับ หัวข้อลิงก์นะครับ แล้วก็ค่าบริการอะไรต่างๆก็จะเขียนบอกหมดเลยอ่าแล้วก็สถานะก็จะเขียนบอกนะครับ ว่ารอดำเนินการแบบนี้เลยอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อเติมเงินนะครับ ก็มาในส่วนของการเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางเลย จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินแนบสลิป ชิวเพย์นะครับ อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับอ่ะในแต่ละการเติมเงินก็จะมีนะครับคำอธิบายบอกเนาะตรงกลางครับ ทุกคนสามารถอ่านดูกันเอาเองได้เลยนะครับเนาะถ้าเป็นโอนเงินแนบสลิปก็ มีเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมแนบสลิปกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้กดยืนยันไปเนาะยอดเงินก็จะเข้าทันทีอ่ะในส่วนของการเติมเงินก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมต่อไปพามาดูนะครับเป็น อ่าเป็นการดูตั๋วช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ตั๋วช่วยเหลือตัวนี้ครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับในช่องทางตั๋วนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับเลือกหัวเรื่องไปว่าจะเอาคำสั่งซื้อหรือว่าจะเช่าเว็บไซต์การชำระเงินหรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามหัวข้อเนาะอ่าอย่างผมก็จะมาตรงคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์อ่าที่ผมให้ก๊อปไว้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ สามารถเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วจะมาดูหัวข้อกันนะครับ ว่าเราจะมาในหัวข้ออะไรเนาะอย่างผมก็จะขอเร่งความเร็วไปนะครับ ก็ขอเร่งความเร็วแล้วก็พิมพ์ต่อไปว่าเร่งความเร็วให้หน่อยนะครับ แล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเนาะเพียงเท่านี้ แต่ถ้าใครนะครับอยากติดต่อแอดมินแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ให้มาตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปนี่ครับติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดคลิกเข้าไป ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ให้นั่นเองนะครับ สามารถสแกนได้เลย หรือไม่ก็แอดไลน์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ไปได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่าคัดลอกลิงก์ของตัวเองไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะส่งให้เพื่อนที่อยากจะปั๊มติดตามปั๊มยอดไลค์ต่างๆนะครับ คัดลอกลิงก์ของเราถ้าเพื่อนเขาเติมยอดเข้ามานะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการอ่าดูเว็บไซต์ต่างๆเนาะผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยด้านขวามือขึ้นกันให้เห็นจะๆเลยนะครับ ว่าได้ผู้ติดตามจริงแน่นอนนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจนะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มยอดไลค์อ่าหรือว่าเพิ่มอะไรนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ เป็นการดันฟีดก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยการเพิ่มยอดวิวเนาะอ่าสามารถกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ